สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาก ๆ จากเอกสารที่เราได้มานะครับ เป็นส่วนหนึ่งของวิทยายเรื่องยาวเลย ชื่อเกิดอีกครั้งเพื่อเป็นจักรพรรดิ
อือหือ
เราจะตามติดตัวเอกคือหวังชงครับผม ในภารกิจที่ต้องบอกว่าท้าทายสุด ๆ คือการเข้าไปในหมู่บ้านอู่ฉาง
หมู่บ้านลึกลับนั่นน่ะเหรอคะ
ใช่ครับ ที่นี่คือแบบเต็มไปด้วยยอดฝีมือ แต่ก็ปิดตัวเองจากโลกภายนอกมาเป็นพันปีเลย
ใช่ค่ะ ภารกิจนี้มันเลยซับซ้อนกว่าแค่การสู้รบธรรมดา แต่มันคือการทำความเข้าใจ การโน้มน้าวใจเพื่อให้ได้กำลังพลที่แข็งแกร่งมากๆกลุ่มหนึ่งมา
อืม
ซึ่งมันต้องอาศัยทั้งฝีมือ ความรู้ แล้วก็จังหวะเวลาที่เหมาะเจาะมากๆ ท่ามกลางความลับความเชื่อที่ฝังรากลึกของชาวบ้านเขาเลยค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วเราจะมาดูกันว่าหวังชงต้องเจออะไรบ้าง เขาใช้กลยุทธ์แบบไหนในการเจอผู้พิทักษ์หมู่บ้าน พวกผู้อาวุโสเก่งๆ แล้วก็วิกฤตการณ์ลึกลับที่แบบคุกคามคนทั้งหมู่บ้านเลยนะ
อือหือ
แล้วมันไปเกี่ยวกับการสร้างเมืองเหล็กที่ทำให้เขากลายเป็นเป้าของมหาอำนาจทั่วต้าถังได้ยังไง เตรียมตัวให้พร้อมเลยครับ เจาะลึกเรื่องนี้กัน เปิดเรื่องมานี่ก็ดุเดือดเลยนะครับ หวังชงเพิ่งไปถึงหมู่บ้านอูฉางนี่แหละ
ปะทะเลย
ใช่ครับ ต้องเจอกับห่วงปัวเทียน ผู้พิทักษ์หมู่บ้านทันทีเลย คนนี้ฝีมือแบบไม่ธรรมดาจริง ๆ นะครับ เขาใช้เคล็ดวิชาแม่ทัพศิลา
อ๋อ ที่สร้างร่างยักษ์หินน่ะเหรอคะ
ใช่ครับ สร้างร่างยักษ์ศิลาสูงใหญ่กว่า 10 จั้ง 10 จั้งนี่ก็ประมาณ 30 เมตรได้ สูงมาก พลังทำลายล้างนี่แบบ โอ้โห หอกหินฟาดลงมาที พื้นยุบเป็นหลุมใหญ่เลยครับ
แต่ที่น่าสนใจกว่าคือปฏิกิริยาของหวังชงนะคะ
ใช่ไหมครับ
แทนที่จะตกใจหรือแบบเข้าสู้เลย เขากลับหลบเร็วมาก แล้วก็กระโดดขึ้นไปยืนบนหมัดของยักษ์ศิลาเฉยเลย
หูนิ่งมาก
ใช่ค่ะ มันแสดงถึงความมั่นใจแล้วก็ฝีมือที่เหนือกว่าชัดๆเลย คือเหมือนเขาไม่ได้มาสู้เอาตาย แต่เหมือนมาทดสอบพลังมากกว่า ว่าเคล็ดแม่ทัพศิลานี่มันขนาดไหน
แล้วห่วงโปเทียนเห็นแบบนั้นก็โกรธสิครับ
เอาจริงขึ้นมาเลย
งัดพลังเต็มที่เลย ร่างศิลามีแขนงอกเพิ่มเป็นสี่แขน กวัดแกว่งหอกสองเล่มพร้อมกัน โอ้โห น่ากลัวขึ้นเยอะ
แต่หวังชงก็ยังรับมือได้นิ่งมากนะคะ จนกระทั่งเขาตัดสินใจใช้ไม้ตาย
เคล็ดสวรรค์หยินหยางรังสรรค์
ใช่ค่ะ แค่ใช้นิ้วเดียวแตะไปที่หน้าอกร่างแม่ทัพศิลา
แล้วไงต่อครับ
ทุกอย่างหยุดเลยค่ะ หยุดชะงักหมด แล้วที่เหนือกว่านั้นคือ เขาสามารถดูดพลังปราณของหวงป่อเทียนออกมาได้ โดยที่อีกฝ่ายไม่เจ็บหนักเลยนะ
โห เดี๋ยวนะ เคล็ดวิชานี้มัน
ใช่ค่ะ ในยุทธภพนี่ถือเป็นวิชามารที่ร้ายกาจมาก เพราะดูดพลังคนอื่นได้
อืม
แต่การที่หวังชงเลือกจะหยุด แล้วก็คืนพลังส่วนใหญ่ให้หวงป่อเทียนนะคะ มันเหมือนส่งสารชัดเจนว่าเขาไม่ได้มาทำร้าย แค่ต้องการกำราบ แสดงให้เห็นว่าเหนือกว่า
อ๋อ เข้าใจละ
ซึ่งแน่นอนชาวบ้านที่ดูอยู่ก็ตะลึงแล้วก็สับสนกันใหญ่ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ พวกผู้ติดตามของหวังชง อย่างเกาเฟิงหยัน ก็ไม่ได้ยืนดูเฉยๆ
เตรียมพร้อมเหมือนกัน
เตรียมพร้อมเลยค่ะ เตรียมใช้รูปแบบการโจมตีประสานมังกรอสรพิษทันที ถ้ามีอะไรผิดพลาด แสดงว่าวางแผนมาดีมาก ไม่ได้มาเดี่ยวๆแน่นอน
นึกว่าจะจบแค่นั้น แต่เปล่าเลยครับ เรื่องมันซับซ้อนขึ้นไปอีก มีผู้อาวุโสโผล่มาอีกสองคน
ใครคะนั่น
ผู้อาวุโสตู้กับผู้อาวุโสฟางครับ ผู้อาวุโสฟางนี้คือใช้หนามจิตโจมตีทางจิตใส่หวังชงเลย
โห โจมตีพลังจิตเลยเหรอ
ใช่ครับ กะทำลายสมาธิหรือทำร้ายจากข้างใน ส่วนผู้อาวุโสตู้ก็ใช้ก้อนหินธรรมดาธรรมดานี้แหละ สร้างค่ายกลยินอย่างสยบสี่ทิศกักขังวังชงไว้เลย
ค่ายกลนี่อันตรายไหมคะ
เขาว่ากันว่าอันตรายสุดๆครับ ถ้าเดินผิดก้าวเดียวนี่อาจจะตายได้เลย
โห รับงอนกันหนักเหมือนกันนะเนี่ย แสดงว่าไม่ต้อนรับคนนอกจริง
ใช่ครับ แต่หวังชงก็ทำเซอร์ไพรส์อีกแล้วครับ
ๆ ยังไงคะ
เขาไม่ได้ดูตกใจหรือติดกับอะไรเลย กลับเดินออกมาจากค่ายกลยินหยางสยบสี่ทิศได้แบบสบายๆเหมือนเดินเล่นในสวนหลังบ้านเลยครับ
ฮะ จริงเหรอ ทั้งๆที่เป็นค่ายกลลับสุดยอดขนาดนั้นนะนะ
ใช่ครับ ขนาดคนในหมู่บ้านอย่างหวงป่อเทียนเอง ยังยอมรับเลยว่าถ้าเป็นเขาติดอยู่ข้างใน ก็คงหาทางออกไม่ง่าย
โห ไม่ธรรมดาเลย
จุดนี้แหละครับ ที่ทำให้หวงป่อเทียนเปลี่ยนท่าทีเลย
อ้าว เปลี่ยนไปยังไงคะ
จากที่ตอนแรกเป็นศัตรู คราวนี้กลับมาปกป้องหวังชงซะงั้น เขาบอกพวกผู้อาวุโสว่า คนที่ผ่านค่ายกลนี้ง่าย ๆ แบบนี้ไม่น่าจะใช่คนเลวร้ายหรอกนะ
อืม มีเหตุผล
แถมยังอ้างด้วยนะ เหมือนแก้ตัวให้ว่าจริง ๆ แล้วฟางเสี่ยวหยานเด็กผู้หญิงในหมู่บ้านนั่นแหละ ที่เป็นคนพาหวังชงเข้ามาเอง
ฮ่าฮ่าฮ่าดูเหมือนจะประทับใจในฝีมือนะ
น่าจะอย่างนั้นครับ คือถึงจะแข็งกร้าว แต่ก็นับถือคนที่เก่งกว่า หรือเอาชนะตัวเองได้
เป็นนิสัยนักรบจริง ๆ ค่ะ คือยอมรับในความแข็งแกร่ง และพอหวังชงชนะเขาได้โดยไม่ทำร้าย แถมยังผ่านค่ายกลไปง่าย ๆ อีก มันก็เปลี่ยนมุมมองไปเลย
ครับ และในที่สุดก็มีเสียงลึกลับ ทรงอำนาจดังขึ้นมา น่าจะเป็นเสียงหัวหน้าหมู่บ้าน
ว่าไงคะเสียงนั้น
อนุญาตให้หวังชงกับผู้ติดตามเข้าไปในส่วนลึกของหมู่บ้านได้ครับ ก็ถือว่าผ่านด่านแรกไปได้ พอเข้าไปข้างในนะครับ หวังชงก็ได้เจอหลี่เซี่ย แม่ทัพคนสำคัญที่เขาส่งมาก่อนหน้า
อ๋อ คนที่ส่งมาเจรจาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่สภาพหลี่เซี่ยเนี่ยคือแบบ น่าตกใจมาก บาดเจ็บสาหัสเลย ภารกิจล้มเหลวไม่เป็นท่า
เอ้าทั้งๆที่คนนี้เก่งใช่ไหมคะ ได้ยินว่าอนาคตจะได้ฉายาแม่ทัพใหญ่คงกระพันเลยนะ
นั่นน่ะสิครับ การที่ยอดฝีมือระดับนี้มาแพ้ยับที่นี่มันยิ่งบอกเลยว่าขุมกำลังจริง ๆ ของหมู่บ้านอูฉางนี่มันไม่ธรรมดาเลย
ถูกต้องค่ะ มันเป็นเหมือนคำใบ้ที่บอกว่า คนที่หวังชงกำลังจะเจอต่อจากนี้ ไม่ใช่แค่ยอดฝีมือธรรมดาธรรมดาแน่
ครับ แล้วพอหวังชงได้เจอเหล่าผู้อาวุโสตัวจริง ก็ยิ่งชัดเลยครับ
ระดับไหนคะพลังของพวกเขา
แต่ละคนนี่พลังบ่มเพาะสูงมาก อย่างน้อยๆเลยนะ คือระดับราชันนักรบครับ ซึ่งนี่ก็เทียบเท่าพวกยอดฝีมือหรือขุนศึกใหญ่ๆในต้าถังแล้วนะ
โห นี่แค่ระดับเริ่มต้นเหรอคะ
นี่ยังไม่นับพวกระดับนักรบศักดิ์สิทธิ์อีกนะครับ ที่น่าจะมีซ่อนอยู่อีกหลายคน ซึ่งระดับนี้คือใกล้เคียงตำนานแล้ว หวังชงถึงก็ประเมินเลยว่ากำลังรบของหมู่บ้านเล็กๆ เนี่ย เทียบได้กับตำหนักผู้พิทักษ์ขนาดย่อมของราชสำนักเลยทีเดียว
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ หมู่บ้านเล็ก ๆ แต่พลังไม่เล็กเลย
พอได้เผชิญหน้ากันจริง ๆ หวังชงก็เข้าประเด็นเลยครับ ไม่ต้องอ้อมค้อม
บอกจุดประสงค์ไปเลย
ใช่ครับ บอกเลยว่าต้องการระดมกำลังนักรบฝีมือเยี่ยมของอูฉางเนี่ยไปช่วยปกป้องชายแดนต้าถังจากสงครามที่กำลังจะมาถึง เสนอทั้งชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองมากมายให้เลย
แล้วคำตอบล่ะคะ
ปฏิเสธครับ
เอ้า
ผู้อาวุโสอูจิวเหมย แล้วก็หัวหน้าหมู่บ้านที่ออกมาที่หลัง ยืนกรานเสียงแข็งเลยว่าหมู่บ้านมีกฎเหล็กพันตี ห้ามยุ่งเรื่องโลกภายนอกเด็ดขาด
พอใจกับชีวิตสงบสงบของตัวเองว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นครับ แม้หวังชงจะพยายามบอกว่าฝีมือขนาดนี้ไม่ควรปล่อยให้เสียเปล่าในยุคที่บ้านเมืองต้องการ ก็ไม่เป็นผลเลย
เหมือนมีกำแพงประเพณีที่หนามากขวางอยู่จริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ แต่มีอีกจุดที่น่าสนใจนะครับ ตอนที่คุยกันเนี่ย วังชงสัมผัสได้ถึงพลังของหัวหน้าหมู่บ้านที่แบบมหาศาลมาก เทียบเท่าระดับตำนานอย่างจางโจวเทียนเฉียงเลย
โห ขนาดนั้นเลย
แต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างในร่างกายหัวหน้าหมู่บ้าน คล้ายๆ กับมีอาการป่วยหรือความอ่อนแออะไรบางอย่างซ่อนอยู่
อืม อันนี้น่าจะเป็นเงื่อนงำสำคัญนะคะ
ครับ การเจรจาครั้งแรกก็ดูเหมือนจะล้มเหลวไป หวังชงเลยขอพักค้างคืนที่หมู่บ้านก่อนคืนหนึ่ง ก่อนจะไปเขาก็ทิ้งคำพูดปริศนาไว้ว่า คืนนี้ระวัง อย่ากินเกลือสินเทา
เกลือสินเทาทำไมล่ะคะ
ตอนนั้นไม่มีใครเข้าใจเลยครับ
แล้วคืนนั้นเองปริศนาก็กระจ่างพร้อมกับวิกฤตครั้งใหญ่เลยค่ะ คืนนั้นดันเป็นคืนจันทุรคราพาพอดี
อ๋อ ช่วงที่พลังหยินแรงสุด
ใช่ค่ะ แล้วทันใดนั้นเอง ชาวบ้านอู่ช้างเดือกมาก โดยเฉพาะคนแก่ๆ เริ่มป่วยหนักลงพร้อม ๆ กันเลย เสียงกรีดร้องดังไปทั่วหมู่บ้านเลยค่ะ อาการคือตัวแข็ง มีจุดดำๆขึ้นตามตัว เลือดออกปากออกจมูก น่ากลัวมาก
นี่คือสิ่งที่หวังชงรู้ล่วงหน้า เขาจำได้จากชาติก่อน ว่าชาวอู่ช้าง มีโรคประจำตัวบางอย่างที่จะกำเริบหนักสุดในคืนพลังหยินเร่งแรงแบบนี้
ถูกต้องค่ะ แล้วหวังชงก็ไม่รอช้าเลย ใช้โอกาสนี้ทันที รีบเข้าไปช่วยชาวบ้าน ต้องฝ่าพวกผู้พิทักษ์ที่ยังระแวงเข้าไปช่วยผู้อาวุโสอูจิ่วเหมย ที่อาการหนักมาก
แล้วเขาช่วยยังไงครับ
เขาใช้โอสถ ยาเม็ดพิเศษที่เตรียมมาล่วงหน้าแค่เม็ดเดียว ป้อนให้อูจิ่วเหมย
เม็ดเดียว แล้วผลเป็นยังไงครับ
น่าทึ่งมากค่ะ แค่เม็ดเดียวจริง ๆ อูจิ่วเหมยที่เกือบตายแล้วฟื้นตัวเร็วมากแบบน่าตกใจ ต่อหน้าชาวบ้านทุกคนที่กำลังสิ้นหวัง เพราะยาพื้นบ้านของเขา ยาอู่เจียงที่เคยใช้ได้ตลอด คราวนี้เอาไม่อยู่เลย
โอ้โห จุดเปลี่ยนเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ เปลี่ยนทันทีเลย ทัศนคติชาวบ้านที่มีต่อหวังชงนี่ คือพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย จากผู้บุกรุกน่าสงสัย กลายเป็นความหวังเดียวแล้ว
หวังชงยังช่วยเหอวันซือชายหน้าบากที่เคยเกลียดเขามากๆ แล้วก็สำคัญที่สุดคือ ช่วยชีวิตหัวหน้าหมู่บ้านที่อาการโคม่าหนักสุดไว้ได้ด้วยโอสถเม็ดเดียวนี่แหละครับ
คุณหวังชงกันยกใหญ่เลย
สุดยอดจริง ๆ พลิกสถานการณ์ได้
พอเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย หัวหน้าหมู่บ้าน ผู้อาวุโสทุกคนออกมาต้อนรับ ขอบคุณหวังชงแบบซาบซึ้งมาก ยอมรับเลยว่าเขาคือผู้มีพระคุณช่วยชีวิตคนทั้งหมู่บ้าน
ครับ
ทีนี้หวังชงก็เลยได้อธิบายความจริงทั้งหมดว่าทำไมชาวอู่ชางถึงต้องเจอโรคร้ายนี้มาหลายชั่วคน
สาเหตุคืออะไรครับ ทำไมต้องเป็นคืนจันทรุปราคาด้วย
สาเหตุจริง ๆ ก็คือ เกลือสินเทาที่ชาวบ้านกินกันทุกวันมาตั้งแต่เกิดนั่นแหละค่ะ
ฮะ เกลือเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ คือในเรื่องเนี้ยเกลือสินเทาที่ชาวอู่ชางใช้เนี่ย มันมีสารพิษบางอย่างปนเปื้อนอยู่ ซึ่งมันจะค่อยๆสะสมในร่างกาย พอเวลาผ่านไปนานๆ แล้วเจอปัจจัยกระตุ้น อย่างพลังหยินแรงๆ ในคืนจันทรุปราคา พิษที่สะสมมันก็จะแสดงอาการรุนแรงออกมา
โอ้เฉลยปมเลย ความแข็งแกร่งที่มาพร้อมคำสาปจากอาหารการกิน
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วหวังชงก็รู้เรื่องนี้จากความทรงจำในอดีตชาติ
แล้วเขาก็ไม่ได้แค่บอกสาเหตุใช่ไหมครับ ยังบอกวิธีแก้ด้วย
ใช่ค่ะ บอกสูตรปรุงโอสถหรือยาถอนพิษนี้ให้ด้วย แต่ว่าส่วนผสมที่ใช้ปรุงยานี้สิคะ
แต่ว่า
แต่ละอย่างคือหายากแล้วก็แพงมหาศาลเลย ต้องใช้สมุนไพรวัตถุดิบพิเศษจากทั่วโลกเลยค่ะ เช่น ผลมานซาอายุ 30 ปี สมโคกุรนโยอายุ 60 ปี ปะการังม่วง100 ปี แก่นไม้จันทร์300 ปี ทับทิมอาหรับ ใบไม้พิเศษอะไรอีกเยอะแยะ
ฟังดูก็รู้เลยว่าหมู่บ้านอู่ฉางที่ปิดตัวเองจะหามาเองได้แน่
ถูกต้องค่ะ มันเป็นสถานการณ์ที่ทำให้ชาวอู่ฉางต้องพึ่งหวังชงอย่างเลี่ยงไม่ได้เลย
ๆ สร้างเงื่อนไขเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ด้วยเหตุนี้หัวหน้าหมู่บ้านก็เลยยื่นข้อเสนอสำคัญให้หวังชง
ว่ายังไงครับข้อเสนอ
หากหวังชงสามารถหายาถอนพิษนี้มารักษาชาวบ้านทุกคนให้หายขาดได้ พวกเขาจะยอมทำลายกฎเหล็กพันปีนั่น แล้วก็จะส่งนักรบฝีมือดีที่สุดของหมู่บ้าน 5,000 คน เข้าร่วมกองทัพหวังชงเลยค่ะ
โอ้
แล้วหวังชงก็
ตอบตกลงทันทีสิคะ เยี่ยม ในที่สุดก็สำเร็จ แม้จะได้มาแค่ 5,000 คน อาจจะน้อยกว่าที่หวังชงคิดไว้ แต่ก็นี่แหละก้าวแรกที่สำคัญมาก ในการได้กองทัพทหารม้าอูฉางในตำนานมา
ใช่ค่ะ แล้วเพื่อกระชับมิตร หวังชงยังจัดงานเลี้ยงใหญ่ เลี้ยงอาหารดีๆ เนื้อ สุรา ที่ชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่เคยกิน สร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้อย่างรวดเร็วเลย
การได้กองกำลังนี้มานี่ เปลี่ยนเกมได้เลยนะ
แน่นอนค่ะ ส่งผลต่อแผนการในอนาคตของหวังชงมหาศาลเลย ทั้งเรื่องสงครามชายแดน ทั้งเรื่องอำนาจของเขาเอง แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้นะคะ ยังมีอีกเรื่องใหญ่รออยู่
เรื่องเมืองเหล็กใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ พอกลับมาจากอู่ชาง หวังชงก็ไปดูการก่อสร้างโครงการยักษ์ที่เรียกว่าเมืองเหล็ก
ที่ดินศักดินาของเขาเอง
ใช่ค่ะ สร้างในจุดยุทธศาสตร์สำคัญบนเส้นทางสายไหมเลย ใช้คนงานเป็นแสนใหญ่โตมโหฬารมาก
สร้างเมืองใหญ่ขนาดนี้ต้องเป็นที่จับตาแน่
แน่นอนค่ะ มีทั้งนกสอดแนม สายลับจากทุกฝ่ายเลย ไม่ว่าจะเป็นศัตรูต่างแดน ซีซาง ถูเจีย อาหรับ โคกรูยอ ส่งคนมาดูหมด
ๆ แต่ที่น่ากังวลกว่า คือสายลับจากพวกเดียวกันเอง
ใช่ค่ะ จากเนต้าถังเองนี่แหละ
ทำไมล่ะครับ พวกแม่ทัพใหญ่ไม่พอใจหรอ
ไม่พอใจอย่างแรงเลยค่ะ พวกแม่ทัพใหญ่ชายแดนคนสำคัญสำคัญทั้งเกอสู่ฮาน ฟูเหมิงหลิงฉาเกาเซียนซืออันซีซุน ส่งคนมาสอดแนมการสร้างเมืองเหล็กของหวังชงกันหมดเลย
ทำไมถึงไม่พอใจขนาดนั้นครับ สร้างเมืองแข็งแกร่งก็น่าจะดีไม่ใช่เหรอ
มันมีเรื่องเก่าด้วยค่ะ จากเหตุการณ์แต่งตั้งแม่ทัพระดับภาคที่หวังชงเคยทำให้พวกเขาเสียหน้าไปแล้วรอบหนึ่ง
อ๋อ เรื่องนั้น
แล้วการที่หวังชงซึ่งยังเป็นแค่ขุนนางหนุ่ม มาสร้างเมืองใหญ่ในเขตอิทธิพลของพวกเขา โดยเฉพาะฟูเหมืองลิงชาที่ดูแลฉี่ซีตรงนั้นพอดี มันเหมือนประกาศท้าทายอำนาจกันตรงๆเลยค่ะ เหมือนสร้างฐานอำนาจแข่งบารมี
เข้าใจแล้วครับ เป็นเรื่องการเมืองอำนาจล้วนๆเลย เห็นว่ามีการส่งจดหมายคุยกันด้วยนี่ครับ ว่าจะจัดการหวังชงยังไง
ใช่ค่ะ พวกเขามองว่าหวังชงเป็นหนามที่ต้องเอาออก แต่ก็ยังไม่กล้าทำอะไรเปิดเผยทันที
เพราะอะไรครับ
เพราะการสร้างเมืองนี้ได้อนุญาตจากราชสำนัก แล้วที่สำคัญคือได้เงินทุนสนับสนุนจากตระกูลใหญ่ๆ ในเมืองหลวงตั้ง 7-8 ตระกูลเนี่ย
อ๋อ แต่หวังชงก็เท่ากับแต่ตระกูลใหญ่พวกนั้นด้วย
ถูกต้องค่ะ อาจจะกระทบภาพลักษณ์ โดนฮ่องเต้ตำหนิได้ แถมเป็นศัตรูกับตระกูลใหญ่ ๆ อีก เลยยังรอดูท่าทีกดดันทางอ้อมไปก่อน
แต่หวังชงก็ดูไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะครับ ดูมั่นใจมาก บอกว่าพวกแม่ทัพใหญ่ยังทำอะไรไม่ได้ตอนนี้
ก็จริงค่ะ อย่างฟูเหมิงหลิงชา หรือเก๋อซูฮาน ก็บอกว่าจะให้เวลา2 เดือนก่อนจะเริ่มเอาจริง
เขาก็พอมีเวลาอยู่
ใช่ค่ะ หวังชงอ่านสถานการณ์ออกว่ายังพอมีเวลา แต่แน่นอนว่าพอถึงเส้นตาย2 เดือนนั่น แรงกดดันคงมาเต็มที่แน่ๆ นอกจากเรื่องแม่ทัพใหญ่แล้ว ยังมีเรื่องวุ่นๆจาก ไปซี่หลิงกับเจ้าหยาถงสองสาวจากตระกูลใหญ่ที่เป็นหุ้นส่วนมาตามงานด้วย
อ๋อ แล้วหวังชงรับมือยังไงครับ
ก็ใช้วิธีเบี่ยงเบนความสนใจค่ะ ให้ของขวัญเป็นแมวเปอร์เซียหายากไป พวกเธอก็ดูจะใจอ่อน ยอมกลับไปก่อน
ฮ่า ร้ายเหมือนกันนะเนี่ย แต่ที่พีคสุดๆเลยคือคำประกาศของหวังชงที่ว่า เมืองเหล็กใหญ่ขนาดนั้นจะสร้างเสร็จในเดือนเดียว
เดือนเดียว เป็นไปได้เหรอคะนั่น
นั่นน่ะสิครับ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เขาจะทำได้ยังไง หรือว่ามีแผนลับอะไรซ่อนไว้อีก เป็นไงกันบ้างครับกับเรื่องราวตอนนี้ โอ้โห หวังชงนี่ความสามารถรอบด้านจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่สู้เก่งอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ฉลาดมาก ใช้ความรู้จากอดีตชาติแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ มีทักษะเจรจาต่อรอง พลิกสถานการณ์จากศัตรูเป็นพันธมิตรได้อีก
เอาชนะใจชาวอู่ฉางที่ทั้งแข็งกร้าวทั้งยึดมั่นประเพณีได้นี่คือสุดยอดเลย
การได้ทัพอูฉาง 5,000 นายมานี่ ถือเป็นตัวเปลี่ยนเกมสำคัญเลยนะคะ ทั้งในสงครามชายแดน แล้วก็เป็นฐานกำลังให้หวังชงในอนาคตแน่
แต่ในขณะเดียวกัน ความสำเร็จนี้มันก็ไปจุดชนวนความขัดแย้งใหม่ที่ใหญ่ไม่แพ้กัน
ๆ ใช่ค่ะ คือการเผชิญหน้ากับพวกแม่ทัพใหญ่ของต้าถังเอง ผ่านโครงการสร้างเมืองเหล็กนี่แหละ เหมือนพายุลูกใหญ่ที่กำลังก่อตัวรออยู่เลย
คำถามสำคัญที่ค้านคาใจเราตอนนี้ก็คือไอ้ความมั่นใจของหวังชงที่บอกว่าจะสร้างเมืองเหล็กเสร็จในเดือนเดียวนี่แหละครับ
เขาจะทำได้ยังไงกันนะ
เขากำลังซ่อนไพ่ใบเด็ดอะไรไว้อีก จะเป็นเทคโนโลยีจากอนาคต หรือกลยุทธ์เหนือเมฆแบบไหน แล้วพอถึงเวลาพวกแม่ทัพใหญ่ที่รู้แล้วว่าประเมินเด็กนี้ต่ำไป จะโต้ตอบกลับมายังไง โอ้โห น่าติดตามมากๆครับ